คำว่าปัฏฐานมีอยู่สามนัย 1. ปุจฉา เพราะเหตุใดปกรณ์ที่เจ็ดจึงชื่อว่าปัฏฐาน วิสัชนา ด้วยอรรถว่าเป็นปกรณ์ที่แสดงถึงปัจจัยทั้งหลาย มีเหตุเป็นต้นโดยประการต่างๆ ฉะนั้นจึงชื่อว่าปัฏฐาน ดังมีวจนัตถวิคหศัพท์ว่า นานาปการานิ ฐานานิ ปัจจยา เอถาติ ปัฏฐานัง แปลความว่า ปัจจัยทั้งหลายมีเหตุอารัมมณะเป็นต้น ที่เป็นไปโดยประการต่างๆ มีอยู่ในปกรณ์นี้ ฉะนั้นปกรณ์นี้จึงชื่อว่าปัฏฐาน 2. ปุจฉา เพราะเหตุใดปกรณ์ที่เจ็ดจึงชื่อว่าปัฏฐาน วิสัชนา ด้วยอรรถว่ามีการจำแนกธรรมทั้งหลาย คือกุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม เป็นต้น โดยประเภทแห่งเหตุปัจจัย อารัมมณปัจจัย เป็นต้น ฉะนั้นจึงชื่อว่าปัฏฐาน ดังมีวจนัตถวิคหศัพท์ว่า กุศลาทโยธัมมา เหตุปัจจยาทิวเสนะ ปัทธิยันติ วิภัชชิยันติ เอถาติ ปัฏฐานัง แปลความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงจำแนกธรรมทั้งหลายมีกุศลเป็นต้น โดยประเภทแห่งเหตุปัจจัยเป็นต้นในปกรณ์นี้ เพราะเหตุนั้นปกรณ์นี้จึงชื่อว่าปัฏฐาน 3. ปุจฉา เพราะเหตุใดปกรณ์ที่เจ็ดจึงชื่อว่าปัฏฐาน วิสัชนา ด้วยอรรถว่าเป็นที่ดำเนินไปแห่งพระสัพพัญญุตญาณ ฉะนั้นจึงชื่อว่าปัฏฐาน ดังมีวจนัตถวิคหศัพท์ว่า ปัฏฐาติ คัจฉติ สัพพัญญุตญาณัง เอถาติ ปัฏฐานัง แปลความว่าพระสัพพัญญุตญาณย่อมดำเนินไปในปกรณ์นี้ เพราะเหตุนั้นปกรณ์นี้จึงชื่อว่าปัฏฐาน ในคัมภีร์มหาปัฏฐานมีปัฏฐานหกหมวด ทรงแสดงหมวดละสี่นัย 1. ติกะปัฏฐาน หมายความว่าทรงยกติกะ 22 ขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัย 24 เรียกว่าติกะปัฏฐาน 2. ทุกกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกทุกกะ 100 ขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัย 24 เรียกว่าทุกกะปัฏฐาน 3. ทุกกติกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกติกะ 22 รวมเข้าในทุกกะ 100 ซึ่งแสดงเป็นประธานตามลำดับของติกะและทุกกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัย 24 เรียกว่าทุกกะปัฏฐาน 4. ติกะทุกกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกทุกกะ 100 รวมเข้าในติกะ 22 ซึ่งแสดงเป็นประธานตามลำดับของทุกกะและติกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัย 24 เรียกว่าติกะทุกกะปัฏฐาน 5. ติกะติกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกติกะ 22 รวมเข้าในติกะ ซึ่งแสดงเป็นประธานตามลำดับของติกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัย 24 เรียกว่าติกะติกะปัฏฐาน 6. ทุกกะทุกกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกทุกกะ 100 รวมเข้าในทุกกะ ซึ่งแสดงเป็นประธานตามลำดับของทุกกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัย 24 เรียกว่าทุกกะทุกกะปัฏฐาน ในปัฏฐานหมวด 1-1 ทรงจำแนกเป็นสี่ใน เรียกว่าธรรมนยะ 1. ธรรมะอนุโลม หมายความว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงบทและปทาวสาร หรือมูลมูลี หรือกรรมบทและกัตตุบท หรือบทต้นและบทปลาย ไม่มีคำว่านะอันเป็นคำปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น ติยากุสลังธัมมังปฏิจจะ กุสโลธัมโมอุปัชเชยะเหตุปัจจยา กุศลธรรมอันใดพึงเกิดขึ้นโดยอาศัยกุศลธรรม กุศลธรรมอันนั้นพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้หรือเปล่า ดังนี้เป็นต้น 2. ธรรมปัจจนียะ หมายความว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงบทและปทาวสาร มีคำปฏิเสธณอักขระอยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น ติยาณกุสลังธัมมังปฏิจจะ ณกุสโลธัมโมอุปัชเชยะเหตุปัจจยา ธรรมที่ไม่ใช่กุศลอันใดพึงเกิดขึ้นโดยอาศัยธรรมที่ไม่ใช่กุศล ธรรมที่ไม่ใช่กุศลอันนั้นพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้หรือเปล่า ดังนี้เป็นต้น 3. ธรรมะอนุโลมปัจจนียะ หมายความว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมที่เป็นบทต้นนั้นไม่มีคำปฏิเสธ แต่ธรรมที่เป็นบทปลายมีคำปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น ติยากุสลังธัมมังปฏิจจะ ณกุสโลธัมโมอุปัชเชยะเหตุปัจจยา ธรรมที่ไม่ใช่กุศลอันใดพึงเกิดขึ้นโดยอาศัยธรรมที่เป็นกุศล ธรรมที่ไม่ใช่กุศลอันนั้นพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้หรือเปล่า ดังนี้เป็นต้น 4. ธรรมปัจจนิยานุโลมหมายความว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมที่เป็นบทต้นนั้นมีคำปฏิเสธ แต่ธรรมที่เป็นบทปลายไม่มีคำปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น สิยานะกุสลังธัมมังปฏิจจะ กุสโลธัมโมอุปัชเชยะเหตุปัจจยา กุศลธรรมอันใดพึงเกิดขึ้นโดยอาศัยธรรมที่ไม่ใช่กุศล กุศลธรรมอันนั้นพึงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้หรือเปล่า ดังนี้เป็นต้น ความหมายและวจนะถาของคำว่าปัจจัยปัจจยุบันปัจจนิก การเทศนาปัจจัย24อันเป็นคัมภีร์ปัฏฐานนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำแนกปัจจัยหนึ่งหนึ่งมีธรรมเป็นสามหมวด เรียกว่าสรุปเนื้อความสามประการคือ 1. ปัจจยธรรมหมายความว่าธรรมที่เป็นเหตุดังมีวจนะถาว่าปฏิจจพลังอายติ เอตัสมาติปัจจโย ผลธรรมย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยธรรมที่เป็นเหตุนี้ฉะนั้นธรรมที่เป็นเหตุนี้จึงชื่อว่าปัจจัย หรืออีกในหนึ่งปฏิจจพลังเอติคัจฉติปวัตติ เอตัสมาติปัจจโย ผลธรรมย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยธรรมที่เป็นเหตุนี้ฉะนั้นธรรมที่เป็นเหตุนี้จึงชื่อว่าปัจจัย 2. ปัจจยุบันธรรมหมายความว่า ธรรมที่เป็นผลดังมีวจนะถาว่า ปัจจยโต อุปปันนัง ปัจจยุปปันนัง ผลธรรมที่เกิดจากเหตุปัจจัยชื่อว่าปัจจยุบัน 3. ปัจจนิกธรรมหมายความว่า ธรรมที่ไม่ใช่ผลดังมีวจนะถาว่า ปัจจยุปันนัสสะปฏิวิรุธังอนีกังปัจจนิกัง หมวดธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อปัจจยุบันธรรม เรียกว่าปัจจนิก หรืออีกในหนึ่ง ปัจจยุปันเนนะ ปัจจติวิรุชติติปัจจนิโกธรรมใดเป็นปฏิปักษ์กันกับปัจจยุบันธรรมฉะนั้นธรรมนั้นชื่อว่าปัจจนิก ตามวจนะถานี้ชี้ให้เห็นว่าธรรมที่เป็นปัจจนิกนั้นหาได้เป็นธรรมที่นอกเหตุนอกผลได้ครบทั้งสองตามที่บางคนเข้าใจกันอยู่นั้นก็หาไม่ได้หากแต่เป็นธรรมที่นอกผลโดยส่วนเดียวเท่านั้น สำหรับนอกเหตุคือเป็นปัจจัยไม่ได้นั้นตามวจนะถานี้ไม่ได้กล่าวถึง ทั้งนี้ก็เพราะว่าปัจจนิกธรรมนั้น นอกเหตุก็มีไม่ใช่นอกเหตุก็มีหมายความว่าเป็นปัจจัยได้ก็มีเป็นปัจจัยไม่ได้ก็มี เป็นปัจจัยได้นั้น เช่นโมหะเจตสิกที่ในโมหะมูลจิตสองอันเป็นเหตุปัจจนิกธรรมนี้เป็นเหตุปัจจัยได้ แต่เป็น เหตุปัจจยุบันนธรรมไม่ได้ และรูป28อันเป็นปัจจนิกธรรมเหล่านี้เป็นอารมณปัจจัยได้ แต่เป็นอารมณปัจจยุบันนธรรมไม่ได้ เป็นปัจจัยเช่นอเหตุกะจิตตุบาทอเหตุกะจิตตชรูปอเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูป อาหิระรูปอาหารชรูปอุตุชรูปอสัญญาสัตตกรรมชรูปปวัตติกรรมชรูปที่เป็นเหตุ ปัจจนิกธรรมเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัยไม่ได้ ฉะนั้น ปัจจนิกธรรมเหล่านี้ จึงเป็นนอกเหตุและนอกผลได้ทั้งสองดังนี้เป็นต้น ปัฏฐาติ คัจฉติสัพพัญญุตญาณังเหตุาติเท่ากับปัฏฐานัง แปลความว่าพระสัพพัญญุตญาณย่อมดำเนินไปในปกรณ์นี้ เพราะเหตุนั้นปกรณ์นี้ชื่อว่าปัฏฐานตามวจนะถะนี้แสดงให้เห็นว่า พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มีธรรมสังคณีเป็นต้นจนถึงปัฏฐานนี้ เป็นที่ดำเนินไปแห่งพระสัพพัญญุตญาณด้วยกันก็จริง แต่คัมภีร์ที่1ถึงที่6นั้นเมื่อว่าโดยอรรถและพยัญชนะแล้ว ความลึกซึ้งก็ดี ความกว้างขวางก็ดี ยังไม่เป็นที่เพียงพอแก่พระสัพพัญญุตญาณ ในการที่พิจารณา ฉะนั้นเมื่อว่าเวลาที่สมเด็จพระบรมศาสดาพิจารณาคัมภีร์เล่มที่1คือพระธรรมสังคณี พระรัศมีจึงไม่ซ่านออก และเมื่อทรงพิจารณาวิภังค์ปกรณ์ธาตุกถาบุคลบัญญัติกถาวัตถุยมกปกรณ์อยู่ พระรัศมีก็ยังไม่ซ่านออก ทั้งนี้ก็เพราะพระองค์ทรงพิจารณาเป็นไปอย่างธรรมดา ไม่มีความพิเศษแต่อย่างใดเกิดขึ้น ในขณะนั้น ต่อเมื่ออย่างลงสู่ พิจารณา คัมภีร์ที่7คือปัฏฐานนี้ พระฉัพพรรณรังสี6ประการ ซึ่งได้แก่นิลละสีเขียวเข้ม ปีตะสีเหลือง โลหิตะสีแดง โอทาตะสีขาว มันชิตะโคกสบาประภัสสระเรื่อมพลายประภัสสร ก็ซ่านออกจากพระวรกายของพระองค์ ทั้งนี้ก็เพราะคัมภีร์ปัฏฐานนี้เป็นคัมภีร์ที่กว้างขวาง มีอรรถรสลึกซึ้ง สุขุมคัมภีรภาพกว่าทุกคัมภีร์ที่พระองค์ทรงพิจารณามา และ เป็นคัมภีร์เดียวเท่านั้นที่เหมาะสมแก่สัพพัญญุตญาณ อันเป็นญาณที่กว้างขวางลึกซึ้งพอเหมาะกัน ฉะนั้นขณะที่ทรงพิจารณาอยู่นั้นจึงทำให้เกิดความปีติในธรรมรสอยู่ตลอดเวลา